เอ้า ทำไมมันมีแต่ไข่ดาวล่ะเนี่ย
อย่าบอกนะว่า พี่อีฟอีกแล้วอ่ะ
เดีย แล้วแกรู้ได้ไงว่าอีฟอะเขาเป็นคนส่งอาหารให้
ผมไม่รู้อ่ะพี่ อยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาในหัวผมอะ
พี่เคยได้ยินมาบ้างนะว่าอีฟอะเขาชอบโกงคนอื่น แต่ไม่คิดเลย ว่าวันนี้จะมาโดนกับตัวเอง
ทำไมพี่อีฟเป็นคนแบบนี้เนี่ย
พี่ไทยครบไหมทั้งหมดสิบกล่อง
ครบสิ แล้ว ไหนล่ะคนสั่งอ่ะ
ยังไม่มาเลยค่ะ พี่ไทย พี่ทำอย่างที่หนูบอกไหม
อืม ทำสิ
ดีมาก เราทำแบบนี้อีกไม่นาน เราก็สบายละ ได้กำไรวันละสองสามพัน เดือนเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นละ ผ่อนรถสบายสบาย
น้องอีฟ พี่ว่าเรา เลิกทำแบบนี้เถอะ
เลิกทำ พี่ไทย พี่จะบ้าหรือเปล่าพี่พูดออกมาได้ยังไง พี่คิดดูดีๆนะ บ้านกับรถเรายังต้องผ่อนอยู่ค่าเช่าร้านเราก็ต้องจ่ายทุกเดือน ถ้าพี่ไม่ทำแบบเนี้ยแล้วหนี้สินของเราจะหมดไปได้ยังไงล่ะพี่ เฮ้ย ไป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  พี่รีบกลับไปรอหนูที่ร้านได้ละ เดี๋ยวหนูจะไปหาลูกค้ามาให้พี่อีก แล้วพี่ ก็ทำอย่างที่หนูบอกเข้าใจไหม
เออเออ
อีฟ อีฟ
อีฟ มาแล้วมาแล้ว งานนี้มันแน่เพื่อนๆ
นี่เป็นแผนของแกเหรอเชอรี่
ข้าวกล่องที่พี่สั่งอะ มาส่งหรือยัง เดีย เดี๋ยวเดียถ่ายเอาไว้เลยนะ วันเนี้ย พี่จะประจานพวกมันสองคนพี่น้อง
เออ พี่เมย์คะ นี่มันเรื่องอะไรเนี่ยทำไมต้องถ่ายคลิปวิดีโอด้วยคะ โอ๊ย
มันละสิทีนี้ มวยถูกคู่ซะด้วย
หน้าแตกไม่มีที่ยืนแน่วันนี้
งานนี้ความจริงถูกเปิดเผยแน่
ถ่ายยังไงก็ต้องถ่าย เดียถ่ายเอาไว้เลยนะ นี่ใช่ไหมข้าวกล่องที่พี่สั่งอะ ได้ข่าวว่าชอบเอาเปรียบคนอื่นนี่ คอยดูนะ ฉันจะเปิดมันทุกกล่องเลย เดียถ่ายไว้
พี่เมย์คะ นี่ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยคะ อาหารตามสั่งมันจะไปได้เหมือนกันทุกกล่องได้ยังไงคะ มันก็ต้องได้มากได้น้อยบ้างสิ แล้วจะให้ได้เท่ากันทุกกล่องได้ไง
ไม่ต้องมาแก้ตัวเวลาลูกค้าเขาสั่งแกเยอะๆอ่ะแกชอบให้หมูไม่กี่ชิ้นกับไข่ดาว วันเนี้ย ได้รู้กันแน่ อ้าว กล่องนี้ก็ปกตินี่ หรือว่า มันแค่เฉพาะกล่องบน กล่องนี้ก็ ก็มีนี่ กล่องนี้ก็มี ทำไมมันมีทุกกล่องเลยอ่ะ
ทำไมเป็นแบบนี้อีกแล้ววะ ต้องเป็นแกแน่เลย
เดีย อย่าบอกนะว่าเป็นเดียที่เป็นคนไปบอกมันอะ
เปล่านะครับพี่ ผมไม่ได้คุยไม่ได้บอกอะไรกับพี่อีฟเลยนะครับ
นี่พวกคุณจะใส่ร้ายน้องสาวผมอีกนานไหมเนี่ย
ใช่ ทำไมทุกคนถึงคิดว่าฉันโกง
ก็ คนในมหาลัยเรา ใครๆเขาก็พูดแบบนี้
แล้ว เคยเจอกับตัวเองไหมล่ะ
ก็เคยดิทำไมจะไม่เคยครั้งก่อนก็เจอกับตัวเองถึงได้ลงทุนมาสั่งกับแกอีกนี่ไง
แล้วเป็นยังไงล่ะ เห็นเต็มตาแล้วนี่ว่าฉันไม่ได้โกง
ก็แล้วทำไมครั้งก่อนถึงได้น้อยจังอะ
แล้วมันจะให้ได้เหมือนกันทุกครั้งได้ไง ข้าวของมีขึ้นมีลง จะให้เยอะตลอดก็ขาดทุนสิ
เรากลับกันเถอะน้องอีฟ ต่อไป ไม่ต้องมาสั่งที่ร้านผมนะ ไปสั่งที่อื่น ไปอีฟกลับ
ทำไมมันถึงรู้ตัวทันอีกเนี่ย
หรือว่า เพราะไอ้หมอนี่หรือเปล่า
เราตามไปดูถึงร้านมันเลยดีกว่าถึงร้านเลยดีกว่า
ใช่ เราไปเฝ้าร้านมันทั้งวัน ดูสิมันจะทำยังไง แต่ต้องให้พี่คนนี้ไปกับเราด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันรู้ตัวอีก
อืม รอบเนี่ย มันไม่รอดแน่
พี่ไทย ดีนะที่พี่ทำแบบปกติมา เกือบโดนจับได้ละ พวกเนี้ย ครั้งหน้า อย่าหวังว่าฉันจะช่วยอะไรพวกแกอีก
พี่ว่า เราเลิกทำแบบนี้เถอะ อีฟทำแบบนี้
พอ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  หยุดความคิดของพี่เลยนะ จะให้หนูอธิบายให้พี่ฟังอีกรอบไหม พี่ไทย ทำไมมีตำรวจมาร้านเราด้วยอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้
เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณคือเจ้าของร้านอาหารร้านนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
เราได้รับแจ้งว่า ร้านอาหารของคุณขายอาหารเกินราคา ไม่สมเหตุสมผล แถมยังไม่ติดป้ายราคาอาหารที่ชัดเจนยังไงไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
แต่ แต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
ผมก็ไม่ได้ว่าคุณทำอะไรผิดนะครับ แต่ว่ามีคนมาแจ้งความเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ ถ้าหากร้านของคุณยืนยันว่าไม่ได้ทำความผิดก็เชิญตัวไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ เพราะมีผู้เสียหายหลายท่านยืนยันว่าเคยมาทานอาหารร้านของคุณ แต่กลับได้อาหารน้อยมากเมื่อเทียบกับเงินที่จ่ายไป
แต่เราขายแบบนี้มานานแล้วนะคะ ใครไปแจ้งความเนี่ยหาเรื่องกันชัดๆเลย
คุณครับ เท่าที่ผมเดินตรวจร้านอาหารของคุณแล้วเนี่ย ร้านอาหารของคุณไม่ได้ติดป้ายราคาอาหารที่ชัดเจน จริงๆแล้วหากร้านไหนไม่ติดป้ายราคาอาหารที่ชัดเจนมีความผิดตามกฎหมายนะครับ ผมว่าเชิญตัวคุณสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักดีกว่าครับ เชิญครับ
โดนแน่รอบนี้ไม่รอดแน่ สมน้ำหนัก
เวรกรรมสมัยเนี้ยเร็วกว่า ห้าจี เมืองไทยซะอีกเนาะ
คนแบบเนี้ยทำอะไรก็ไม่เจริญหรอก
แต่พี่ว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก
พี่บอกแล้วไง ว่าให้เลิกทำแบบนี้ได้แล้ว ดีนะ ที่เขาไม่มีหลักฐานอะไร
รู้แล้วพี่จะพูดอะไรเยอะแยะเนี่ย
พี่เตือนแล้วนะต่อไปถ้าอิฟจะทำอิฟก็ทำคนเดียวไปเลย พี่ไม่เอาด้วยหรอก พี่กลัวติดคุก
เฮ้ย ก็ไม่ทำแล้วไง จะบ่นอะไรเนี่ย